ครับสวัสดีครับจากร้าน Make นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Keyless Push Start นะครับผมลูกค้าติดตั้งเป็น Keyless Push Start นะครับผมนะครับ ติดตั้งใน Toyota Vios นะครับผม นะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมจะเดินเข้าหารถครับผม รถทำการคลายล็อกครับผม นะครับ ต่อมาจะเดินออกนอกรถนะครับผม รถล็อกแล้วนะครับ สังเกตจากมือดึงนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดครั้งที่หนึ่งเป็นไฟ ACC นะครับผม นะครับ กดครั้งที่สอง จะเป็นไฟ on หน้าปัดแอร์ทำงานนะครับผม กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการดับนะครับผม นะครับ วิธีสตาร์ทนะครับผมเหยียบเบรกครับผมกดปุ่มสตาร์ทครับ อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม สังเกตได้จากรอบเครื่องนะครับผม วิธีการดับครับผม เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทครับผม อันนี้รถดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผม การใช้รีโมทในขณะรถสตาร์ทอยู่นะครับผม กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราจะใช้รีโมทนะครับ สังเกตจากตัวกลอนประตูนะครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผม กดล็อกครับ กดคลายล็อก นะครับ อันนี้จะเหมาะมากครับผมสำหรับมีผู้โดยสารนั่งไปด้วยแล้วเราจะลงไปทำธุระกันนะครับผม เราสามารถลงจากรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ดับเครื่องนะครับผมรถสตาร์ทอยู่นะครับ นี่เราลงจากรถมาแล้วนะครับผม กดปุ่มล็อกครับผม รถล็อกแล้วนะครับ เราลงไปทำธุระได้เลยครับผม เมื่อเราทำธุระเสร็จนะครับผม กลับมาที่รถ กดปุ่มคลายล็อกนะครับผม อันนี้รถล็อกอยู่นะ คลายล็อกครับ นี่สามารถขับต่อได้เลยครับผม ครับฟังก์ชันต่อมาเรามาดูระบบเรื่องความ safety ความปลอดภัยมากนะครับผม กดล็อกนะครับ รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับผม โดยไม่ได้ถูก จากรีโมทนะครับ เข้ามาที่รถแล้วนะครับผม ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดแล้วนะครับ ไฟไม่จ่ายนะครับผม นี่ครับ ไฟไม่จ่ายหน้าปัดไม่ทำงานนะครับผม เหยียบเบรก เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ท เห็นไหมฮะไซเรนทำงานนะครับผม นะครับ ถ้าจะให้สตาร์ทได้นะครับผม เราต้องคลายล็อกที่ถูกต้องก่อนนะครับผม กดคลายที่รีโมทนะครับผม กดคลายรีโมทแล้วสามารถสตาร์ทได้นะครับผม ขึ้นมาที่รถ นะครับ กดปุ่มสตาร์ท อันนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันเปิดฝาท้ายนะครับผม กดเปิดฝาท้ายนะครับ ครับ อีกรอบหนึ่งครับผม นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Red Shop ครับผมครับ